สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้มาปรึกษาการผ่าตัดกระพุ้งแก้มค่ะพอดีได้ยินมาจากเพื่อนนักแสดงอะค่ะก็ตอนนี้หน้ากระต่ายรู้สึกก็ยังใหญ่อยู่
อือฮึ อือฮึอือฮึ
อืมคุณหมอว่าหน้ากระต่ายมีไขมันที่พอจะผ่าตัดได้ไหมคะ
ขออนุญาตจับเลยนะครับเนาะดูพอโอเคมันพอมีบ้างนะครับแต่ไม่ได้เยอะเหมือนเคสที่แก้มใหญ่มากๆนะครับของนุ้นถ้าจะมีก็คงไม่ได้มากนักแต่น่าจะเป็นอุปสรรคต่ออาชีพนะครับเนาะขออนุญาตอธิบายจากจอนิดนึงนะครับเนาะไขมันมันมีสองชั้นนะครับชั้นตื้นกับชั้นลึกนะครับกระพุ้งแก้มที่เราจะยุ่งเกี่ยวก็คือไขมันชั้นลึกอันนี้เนาะเราก็ต้องเข้าในช่องปากผ่านกล้ามเนื้อมันนี้แล้วก็ไปหยิบมันออกมาเนาะ
อืม อืม อืมผ่าจากข้างในแล้วก็หยิบออกมา
จากข้างในแผลก็ประมาณสักสองสามเซนไม่เจ็บ
อื
นะครับ
มแล้วอย่างนี้รักยิ้มของกระต่ายจะยังอยู่ไหมคะ
อยู่ครับปกติดีเรียบร้อยเพราะเราไม่ได้ไปยุ่งกับรักยิ้มเลยแล้วแผลแผลและการยุ่งเกี่ยวเราจะค่อยไปทางด้านหลังหน่อยหนึ่ง
อ๋อ อืมค่ะ
อือฮึ
คือถ้ามันมีไขมันเนี่ยการผ่าตัดออกเป็นวิธีที่ดีที่สุดหรือเปล่าคะหรือว่ามีตัวอื่นที่เจ็บน้อยกว่าแล้วก็อยู่ได้ถาวรเหมือนกัน
อันนี้เจ็บน้อยที่สุดแล้วก็ได้ผลถาวร
อยู่ได้ถาวรเหรอคะ
ถาวรเลยใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเอาออกเยอะมากไม่ได้เพราะอินเตอร์ลองระยะยาวเนี่ยมันแก้มจะตอบไปนะครับ
อืมก็ดูความเหมาะสมของใบหน้าของกระต่าย
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะที่คุณหมอบอกว่าเจ็บน้อยนี่คือเจ็บประมาณไหนคะ
ก็ถ้าหนูเคยถอนฟัน
เคยค่ะ
ประมาณนั้นนะครับและหรือน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำในบางคนนะครับเนาะ
อืมเหมือนฉีดฉีดยาตอนถอนฟันอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ครับนิดเดียวเท่านั้นเอง
สนใจค่ะแต่ว่าการผ่าตัดเนี่ยพักฟื้นนานไหมคะแล้วก็นานไหมกว่ากระต่ายจะกลับมารับงานได้เหมือนเดิมเลยค่ะ
โอเค หลังสามวันไปแล้วนี่ก็พอใช้ได้แล้วครับกว่าจะคนเห็นความแตกต่างของแก้มของ
ค่ะ
ของเราที่เล็กลงนะก็คงหลักเดือน
เล็กแบบเห็นเข้าที่เป็นเดือนใช่ไหมคะ
เป็นเดือนแต่มันชัดเจนหนูรู้สึกได้
แต่คืออยู่ได้ถาวร
ตั้งแต่แรก ถาวรนี่คือสิ่งที่เป็นจุดแข็งของการผ่าตัดลดแก้ม
อืม
โอเคนะ
ค่ะสนใจค่ะ
โอเคน้องไงถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนะครับเนาะรายละเอียดเบื้องต้นอาจจะติดต่อกับทางด้านหน้าได้เลยนะครับยังไงก็ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมวันนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้กระต่ายนะคะก็มาปรึกษาคุณหมอผ่าตัดกระพุ้งแก้มนะคะที่ DRK Clinic ค่ะทราบได้ยังไงใช่ไหมคะเพราะว่าที่เนี่ยเพื่อนๆแนะนำมาค่ะก็มีเพื่อนในวงการนะคะเขาบอกว่ากระต่ายรู้ไหมตอนนี้นะคะถ้าอย่างหน้าเล็กเนี่ยเราไม่ต้องโบท็อกซ์ร้อยไหมอย่างเดียวแล้วนะเพราะว่าบางทีการโบท็อกซ์เนี่ยอาจจะช่วยเรื่องกล้ามเนื้อได้แต่ว่าไขมันยังอยู่ใช่ไหมคะพอฉีดหน้าปัญหาก็คือหน้าไม่เป็นธรรมชาติเพื่อนๆก็จะแซว <laughs> กระต่ายยิ้มยิ้มหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นแบบ ยิ้มแล้วดูไม่จริงใจไม่เป็นธรรมชาติ ยิ่งถ้าเราแบบต้องแสดงละครต้อง acting อย่างเงี้ยค่ะ ที่ผ่านมาเพิ่งถ่ายไปถ่าย เอ็ม วี แล้วก็ถ่ายละคร ก็รู้สึกว่าหน้าตัวเองเนี่ย เข้ากล้องเนี่ยมันไม่เล็กทุกมุม พอยิ้มเนี่ยหน้าก็ยังแบบ มีแก้มอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยถามว่ากลัวไหมกับการผ่าตัดตอนแรกกลัวค่ะ เพราะว่ากระต่ายเนี่ยเป็นคนที่เวลาจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องศึกษาศึกษาเยอะมากนานมากว่าทำแล้วมันจะมี feedback กลับมายังไงผล จะโอเคไหมผ่าแล้วน่าจะต่อไปไหมอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ก็เลย <laughs> เห็นเพื่อนบอกว่าผ่าที่นี่แล้วโอเค คุณหมอคือคุณหมอมีประสบการณ์ มีการประสบการณ์ที่ผ่าตัดมามาเยอะพอสมควร แล้วก็คลินิกเนี่ยสะอาดปลอดภัย แล้วก็มีเครื่องมือครบแพทย์แบบโอเคค่ะ ก็เลยวันนี้ก็เลยเดินเข้ามาปรึกษานะคะ แล้วก็ ปรึกษาคุณหมอไปคุณหมอก็บอกว่าเออคือหน้าของกระต่ายเนี่ย ใหญ่ก็จริงแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเอาออกหมดเนี่ยก็อาจจะทำให้ดูหน้าตอบแล้วก็ดูแก่ เพราะฉะนั้นก็เป็นปัญหาที่หนักอยู่เหมือนกันนะคะ คุณหมอก็เลยบอกว่าอาจจะเอาออกไม่หมด แต่ว่าก็จะช่วยให้ช่วงนี้ดูเรียวขึ้น ก็เลยตัดสินใจว่าจะทำที่นี่ค่ะ เพราะว่า พอพูดคุยกับคุณหมอแล้วรู้สึกแบบเออคุณหมอเขาเข้าใจโครงสร้างหน้าของเรา แล้วก็เข้าใจความต้องการของกระต่ายว่ากระต่ายต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รอดูผลออกมาว่าหน้ากระต่ายจะเรียวขึ้น แล้วก็ไม่ตอบเกินไป ตามที่คุณหมอบอกนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ก็คงจะยิ้มได้เป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ แล้วก็ไม่ต้องโบท็อกซ์ร้อยไหมอีกต่อไป เอาละค่ะ บ๊ายบาย